สวัสดีค่ะ วันนี้เราทำกุ้ยช่ายไส้อร่อยอร่อย แบบไม่ต้องนวดแป้งนะคะ เริ่มจากการนำกุ้ยช่ายทำความสะอาดสะเด็ดน้ำแล้วก็หั่นเป็นท่อน ใส่เกลือ ใส่เบกกิ้งโซดา คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เราจะพักไว้ ยี่สิบ นาทีนะคะ พอครบเวลาเราก็นำมา <coughs> บีบน้ำออก จากนั้นเราก็พักไว้ก่อนตั้งกระทะ ใส่เห็ดหอม สับลงไปผัดจนเหลืองดี จากนั้นใส่หมูสับลงไปค่ะ ผัดให้หมูสับมันกระจาย จากนั้นใส่กุ้งแห้งที่เรานำไปแช่น้ำแล้วก็ปั่นนะคะ ปรุงรสด้วยผงปรุงรส น้ำตาล ผัดให้เข้ากันค่ะ เติมเกลือลงไปนิดนึง สูตรแอดมินจะขึ้นไว้ให้ตรงหัวข้อเรื่องนะคะ จากนั้นก็นำใบกุ้ยช่ายที่เราบีบน้ำออก ใส่ลงไปผัดพอให้มันเข้ากันค่ะ แล้วก็ปิดไฟพักไว้ ต่อไปนำแผ่นแป้งเวียดนามนะคะ จุ่มน้ำแล้วก็วางลงไป ตักไส้ใส่ลงไป แล้วก็พับสองด้านเข้าไป แล้วก็ม้วนค่ะ จะทำลูกเล็กลูกใหญ่ แผ่นเล็กแผ่นใหญ่ หรือจะทำยังไงก็แล้วแต่เราชอบค่ะ จากนั้นนำใบตองทาด้วยน้ำมัน แล้วก็ไปนำแผ่นที่เราห่อแล้วไปวาง แล้วก็นึ่งนะคะ นึ่งสิบนาทีค่ะ พอสุกเราก็ทาด้วยน้ำมันอีกรอบนึง เพื่อไม่ให้มันติดนะคะ น้ำมันหอมเจียวที่เราทำไว้ก่อนหน้านี้ แต่แอดไม่ได้ทำไว้ให้ดูค่ะ จากนั้นก็จัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ แล้วก็ทาน้ำมันอีกรอบนึงค่ะ โรยหน้าด้วยกระเทียมเจียวนะคะ จัดเสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มค่ะ แค่นี้ก็อร่อย แบบไม่ต้องนวดแป้งแล้วค่ะ